สวัสดีครับ festa jaune L orange special นะฮะ เคยรีวิว เคยประกอบ เคยแปะสติกเกอร์ body แล้ว แต่ตัวนี้มีสติกเกอร์ตรงนี้ขึ้นมา น่าจะเป็น limited นะฮะ แล้วคนที่เป็นเจ้าของก็พี่คนเดิมนะฮะ ที่เป็นนักสะสมนะ เข้าใจดีก็ให้มาเปิดดู ผมก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะ จะต่างกับตัวที่ผมเคยรีวิวยังไงนะฮะ กับไอ้สติกเกอร์ตัวนี้เราก็จะมาเปิดไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น festa jaune Carbon Pattern Paint Body คือมันเป็น body ที่เป็นลายโพลีคาร์บอเนตที่เป็นลาย Kevlar นะฮะ ไม่ได้แข็งอะไรมากมาย body อ่อนนี่แหละนะ สเปคก็เหมือนทั่วไปนะครับ ก็คือล้อยางเป็น super hard นะฮะ limited เขียน festa jaune ล้อ Rossi สีส้มนะฮะ ส้มสว่างนะฮะ โล 13 มิลเกียร์ 3.5.1 นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรหัสเดียวกันก็คือ 95658 แต่ว่านั่นแหละ มันมีสติกเกอร์แปลกปลอมเข้ามาติดหน้ากล่องก็เลย เอามารีวิวอีกรอบนะฮะ เรามาเปิดดูไปพร้อมกันเลยเนาะ สิ่งที่เราจะได้นะฮะ เหมือนเดิม body polycarbonate ลายคาร์บอนนะฮะ ใช้กรรไกรทามิย่าตัดนะฮะ หรือกรรไกรที่ปากโค้งก็ได้ตัวไหนก็ได้นะ ชุดยึดกับ body เฟืองชุดเฟือง MA นะครับ ยาง hard festa jaune นะฮะ super hard super hard พูดผิด โครงส้มสว่างกับล้อส้มสว่างนะครับ part สีขาวนะฮะ สติกเกอร์เพิ่มเติมมาคือตัวนี้ ทาสุมาโกรีสอร์ทนะฮะ มีแค่นี้จริงดิ สติกเกอร์ใส คู่มือการประกอบ หมดแล้วนะหมดแล้วจริงดิ เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ ก็สรุปว่าสิ่งที่เพิ่มเติมจากตัวที่ติดสติกเกอร์ limited ก็คือตัวโลโก้น่าจะเป็นรีสอร์ทที่ญี่ปุ่นนะฮะ แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆนะ คืออย่างวะนะ แต่ก็โอเค ถือว่านับเป็น limited ที่ limited อีกทีละกันเนาะโอเคครับ ไขกระจ่างข้อสงสัยว่ามันพิเศษต่างกับตัว original ที่วางขายแล้วมันหายไปเลยอย่างไรนะฮะ มีแค่นี้จริงๆเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เวลาไปญี่ปุ่นเจอติดสติ๊กเกอร์อันนี้จะได้หายสงสัยกันนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจกดติดตามนะฮะ ใครอยากได้รถทามิย่าหาซื้อได้ที่ร้านไวรัสมินิโฟวิลนะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปด้านล่างตรงช่องคำอธิบายนะครับ สนับสนุนกันในการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ